สวัสดีค่ะ ซินดี้ค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการพระคำในใจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของบุคคลต่างๆ หลากหลายอาชีพ ที่ยึดพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต โดยมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจและน่าค้นหามากมายค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาพบกับแขกรับเชิญท่านหนึ่ง ซึ่งอยู่เบื้องหลังของงานรับใช้ต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานที่ต้องใช้ความสามารถในด้านของกราฟิกแอนิเมชันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้เรามาพบกับเรื่องราวชีวิต และพระคำในใจของคุณเอกมลเอกศรัณชัย หรือเฮียโน้ตกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าเฮียโน้ตละกันนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะปัจจุบันเฮียทำอะไรอยู่บ้างคะ ทั้งงานส่วนตัวกับงานรับใช้ด้วย
อ่างานรับใช้นะครับก็ ทำของที่คริสตจักรด้วยเป็นเป็นมัคคนายกอยู่ที่คริสตจักรแล้วก็ ทำองค์กรต่างๆแทบจะทำสื่อให้กับหลายๆองค์กรไม่ว่าจะเป็น อ่า Crossover วาย เอฟ ซี นคท หรือว่าค่าย วาย ซี ต่างๆเนี่ยครับเราก็ support บี เอ ทง บี เอ ที อะไรเงี้ยเราก็ทำให้กับองค์กรคนที่ต้องการด้านออกแบบหรือต้องการสื่ออะไรเงี้ยเขาจะติดต่อมาทางเรานะครับ
อืม
ส่วนงานส่วนตัวก็คือเปิดบริษัทกับเพื่อนทำงานกราฟิกชื่อบริษัท Nano Bay ก็คือทำสื่อครบวงจรเลยเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นโฆษณาทีวี เว็บไซต์แอนิเมชันแล้วก็ออกแบบกราฟิกทั่วไปครับ Nano Bay ชื่อเหมือนภาษาญี่ปุ่นเนาะแต่จริงๆแล้ว เป็นการรวมกันระหว่างอ่าคือเปิดบริษัทสองคนชื่อโน้ตกับนิกเป็นเพื่อนกันนะครับ
อืม
ก็เลยมาเปิดด้วยกันก็กลายเป็นโน้ต and นิกบวกคำว่า Obey เข้าไปก็เลยกลายเป็น Nano Bay
โอเบที่แปลว่าเชื่อฟัง
แปลว่าเชื่อฟัง
ค่ะแล้วเฮียโน้ตมารู้จักพระเจ้าได้ยังไงคะ
เอ่อครอบครัวเป็นคริสเตียนอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เป็นคุณพ่อเป็นคริสเตียนที่มาเชื่อด้วยตัวเอง แต่ส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นคริสเตียนมาอยู่แล้ว ก็เลยรู้จักพระเจ้าตั้งแต่เด็ก แต่ที่ที่ตัดสินใจ มั่นคงกับพระพระเจ้าหรือว่าถวายตัวรับเชื่อเนี่ยเพราะว่ามีคุณพ่อเป็นแบบอย่าง
อืม
คุณพ่อเป็นคริสเตียนที่ที่คือทางบ้านของฝั่งอาม่าคือฝั่งคุณพ่อนะครับเป็นคนจีนใช่ไหมครับเขาก็จะไม่ยอมให้ลูกเป็นคริสเตียนหรือว่าจะไม่ยอมอะไรเงี้ยก็เลยแบบแต่ว่าคุณพ่อแบบก็ต่อสู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
ถึงขนาดที่ว่าตอนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยถูกเอาเก้าอี้ไล่ฟาดหรือว่าถูกไล่ไปนอนที่ตลาดไล่ออกจากบ้านอะไรเงี้ยครับเออคุณพ่อก็ไม่เคยละทิ้งสิ่งเหล่านี้มันปลูกฝังเราเป็นฮีโร่ให้กับเราในชีวิตของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยมีแบบอย่างแห่งความเชื่อแล้วแล้วเราก็เลยแบบเรารู้แล้วว่าอ๋อคริสเตียนเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง
อืม
ไม่ใช่แค่ คนที่มาเชื่อพระเจ้าแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าแต่ว่าจริงๆแล้ว มันต้องมีการต่อสู้แล้วก็มีการบางอย่างที่จะทำให้พระองค์ยืนยันว่าเรารักพระองค์แล้วเราก็เนี่ยแหละเราได้ทนทุกข์กับพระองค์แล้ว แต่พอรู้จักกับพระเจ้าแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดวันหนึ่งเราเปลี่ยนไปเท่าไหร่กันเราก็ไม่ค่อยรู้ตัวแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เออพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราพระเจ้าค่อยๆสร้างเราจนเรามีวันเนี้ยจนเราเป็นวันเนี้ย
ค่ะแล้วข้อพระคัมภีร์ในใจของเฮียโน้ตเป็นข้อพระคัมภีร์ไหนคะ
พระคัมภีร์ในใจ อยู่ในที่สดุดีครับ
สรุป
บทที่แปดสิบเอ็ดข้อที่สิบบอกไว้ว่าพระเยโฮวาหรือพระยาเวห์นะครับ ได้บอกไว้ว่าเป็นพระเจ้าของเราที่นำเรามาจากแผ่นดินอียิปต์แล้วก็บอกว่าให้เราอ้าปากของเจ้าให้กว้างเถิดเราจะป้อนเจ้าให้อิ่ม ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้มีคนยื่นให้มาถึงกับน้ำตาไหลในช่วงนั้นซึ่งแบบ เออในช่วงที่เราเจอวิกฤตพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าได้พาเราออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ เออออกมาจากถิ่นที่เรารู้สึกว่าเราเป็นปมด้อยสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นทาสหรือว่าเป็นคนที่ต่ำต้อยเนี่ย พาออกมาแล้วแล้วก็บอกว่าให้เราอ้าปากของเราให้กว้างเถอะ แล้วเราจะป้อนเจ้าให้อิ่มโอ้โหเวลานั้นพอฟังปุ๊บอ่านปุ๊บนี่ก็แบบ ผมก็นั่งอ้าปากกว้างอยู่คนเดียว
อืม
นั่งแบบ กว้างที่สุดเท่าจะกว้างได้แล้วแบบโอ้พระเจ้าช่วยป้อนเราให้อิ่มทีอยากให้รู้เป็นยังไง เราก็รู้สึกว่าเป็นเป็นพระสัญญาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ยที่ที่แบบว่าเออเป็นไงล่ะเหมือนเหมือนพระเจ้าถามว่าอิ่มหรือยังอิ่มหรือยังอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ เอออิ่มอิ่มแล้วแต่แต่คงหิวใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยพระเจ้าอะไรเงี้ย เราก็อธิษฐานสมัยเด็กๆเราก็แบบเอ้ยเราเราอยากมีรถเป็นของตัวเองเราอยากมีบ้านของตัวเองเราอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักอะไรเงี้ย ซึ่งโอ้โหพระเจ้าก็ fulfill เต็มไปหมดคือทุกทุกอย่างถึงขนาดว่าเราอยากจะเปิดบริษัทเองแล้วพระเจ้าก็ก็ตอบคำอธิษฐานของเราเราก็สามารถเปิดบริษัทได้ แสดงว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เป็นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเรา ใช่ไหมเราเรามาจากอียิปต์อะเนาะเราก็แบบเออป้อนเราให้อิ่มจริงๆอะไรเงี้ย ด้วยระยะเวลาที่ถือว่าสั้นนะแค่ไม่กี่ปีจากวันที่อธิษฐาน ไม่ถึงสิบปีอะสิ่งเหล่านี้ก็จะเติมเต็มมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมีบ้านมีภรรยาที่น่ารักมีลูก จำม่ำอยู่ที่บ้าน พี่เอ่อพี่คิดว่างานกราฟิกเนี่ยเหมือนเหมือนเปรียบเหมือนตาของพระเจ้าอะไรเงี้ยที่แบบคอย create คอยสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้มันดูสวยงาม
อืม
อืมผมก็เลยคิดว่าถ้าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างเรามาให้เหมือนพระฉายของพระองค์คือเป็น part part หนึ่งของพระองค์ในชีวิตของเราบางคนอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์บางคนอาจจะเป็นนักคำนวณเป็นวิศวะเป็นอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแต่ในส่วนของเราเรารู้สึกว่าเออถ้ามันเป็นงานกราฟิกหรือว่าเป็นงานสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้เราน่าจะเป็นตาเนาะแล้ว เราจะเชื่อฟังพระเจ้ายังไงในเมื่อพระเจ้าสร้างเราให้เป็นอุปกรณ์ที่คล้ายๆกับตาของพระองค์อะไรเงี้ย มันก็คือ เราก็ ต้องเพิ่มเหมือนเหมือนในพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเรามีตะลันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ควรจะเพิ่มตะลันของเราให้มากขึ้นพอเราเพิ่มมากขึ้นปุ๊บเนี่ยวันหนึ่งพระเจ้ามาปุ๊บพระเจ้าก็จะบอกว่าเราเป็นทาสที่สัตย์ซื่อใช่ไหม เออก็เลยต้องพยายามที่จะซื่อสัตย์ต่อตะลันที่ตัวเองมี ในเมื่อพระเจ้ามอบหมายให้เราเป็นตาแล้วเราก็ต้องไปเพิ่มความสามารถเราก็ต้องไปเรียนเพิ่มหาความรู้เพิ่มหรือแม้กระทั่งแบบดูงานเยอะๆเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช้สิ่งเหล่านี้มาเพื่อ support งานของพระองค์ให้ให้งานของพระองค์ ไปจนถึงจุดที่พี่คิดว่าเราสุดความสามารถของเราสุดอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่พระองค์ใช้เนี่ยเราใช้ได้ขนาดไหนก็ให้ใช้มันจนสุดไปเลยบอกกับพระเจ้าอย่างนี้
ค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮียอยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่บ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่า เราเป็นแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งอะไรเงี้ย ที่ที่จริงๆเราไม่ได้สมควรที่จะได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่เลยแต่ว่าพระเจ้าก็เอาใจใส่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งพระเจ้า เอาใจใส่ความฝันของเราเอาใจใส่ความต้องการของเราแล้วก็เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็คิดการใหญ่ได้เกินความสามารถของเราได้เพราะว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เหนือเรา
ยิ่งใหญ่ ค่ะ
ใช่ถ้าสมมุติว่าเราคิดให้มันระดับเดียวกับเราหรือว่า หรือว่าต่ำกว่าเราเวลาเราจะทำอะไรเนี่ย มันก็เหมือนกันแบบเราก็ดูถูกความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนาะแต่ถ้าเราคิดเกินความสามารถของเราเนี่ยแล้วเราค่อยๆทำมันไปเราก็อธิษฐานแล้วอยู่กับพระองค์ไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเห็นว่าโอ้พระเจ้าของเรานี่ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ จริงๆ ฝากฝากทุกๆคนว่า ว่า จะทำอะไรเงี้ยถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าเราทำงานกับพระองค์แล้วเราก็จะรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยมีน้ำพระทัยอะไรในชีวิตของเรา นะครับพระคัมภีร์ก็บอกไว้ว่าเราเหมือนเถาองุ่นเนาะถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าเราก็จะรู้เนาะว่า ว่าสิ่งไหนเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วถ้าเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะ งานมันจะขึ้นไปแบบเร็วมากแล้วและมีประสิทธิภาพมากแต่ถ้าเราเดินสวนทางกันหรือว่าเราพยายามทำด้วยตัวของเราเองเนี่ยสิ่งเหล่านั้นก็ค่อยๆตายไปแล้วแตกแห้งไป ให้เราให้เราซื่อสัตย์แล้วก็รับใช้พระเจ้าเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียโน้ตมากเลยนะคะ ที่แบ่งปันข้อพระคำในใจกับเรา
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยสิ่งดีๆมันจะตามมาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าแต่ว่าเรารู้จักพระองค์แต่ไม่ได้เชื่อฟังเราก็ไม่ได้แตกต่างกับมารหรือซาตานเลยใช่ไหมในยากอบเขียนเอาไว้ก็เลยคิดว่าการเชื่อฟังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่สำคัญแล้วก็มันเป็นสิ่งแรกเลยที่จะแสดงว่า เรารักพระเจ้าหรือว่าเราทำตามน้ำพระทัยของพระองค์
เลือกที่จะเชื่อฟังไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แล้วกลับมาพบกับรายการพระคำในใจ รายการที่นำเสนอข้อพระคัมภีร์ดีๆ กับแขกรับเชิญที่น่าสนใจ เพื่อหนุนใจพี่น้องให้มีกำลังก้าวต่อไปได้ใหม่ แล้วพบกันทุกวันพฤหัสบดี สามารถรับชมรายการได้ที่ ไทย ดอท ซี จี เอ็น ที วี ดอท เน็ต หรือใน YouTube ก็สามารถชมได้ เพียงพิมพ์คำว่าพระคำในใจสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ